ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูหมอกครับโอ้โหนี่เห็นไหมคนใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
บรรยากาศธรรมชาติสดชื่นมากเวลาตื่นเช้ามา
ตื่นเช้า <laughs> เอาไปยังภาษาบ้านเฮาดอก
บอกลาซาลานอมเวลาตื่นเช้ามา
อันนี้อยู่ที่ถ้ำกองลอแขวงคำม่วน
แขวงคำมวนสปป.ลาวเด้อ
นี่ครับ ที่พักนี้คืนละ300ทุกคนใครว่าวิวแบบนี้ราคานี้ไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
วิวดีที่พักราคาไม่แพงนี่
นี่ครับ
เหมือนอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยหมอกเนี่ย
อาดาเธอลองไปนอนดูดิ แล้วเอาหัวไว้ฝั่งนี้นี่ อูขาดซะแล้ว
โอ้ย <laughs> มันขาด
โอ้วิวโคตรดี ทุกคนใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อยวิวหมอกมันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
ที่พักคืนละ300วิวหลักล้าน
แล้วนี่ คืนละ300กับวิวแบบนี้ครับทุกคน ทุกคนกับข้าว
กับเขามือนี่วิวดีแห้งมาทุกคน กับข้าวเช้าวิวดีมากเห็นบ่
อันนี้อยู่ที่อะไรนะถ้ำกองลอ
ถามกองรองแขวงคำมวนสปป.ลาวเด้อ
แขวงคำม่วน นี่ครับ ที่พักนี้คืนละ300ทุกคนใครว่าวิวแบบนี้ราคานี้ไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
วิวดีที่พักราคาไม่แพงนี่แล้วก็เขาเป็นตะแซบแห้งอันนี้มีผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูแล้วก็อันนี้ กินสองเทือติดแล้วค่ะกินสองรอบติดแล้วก็คือหมูทอดแล้วดูวิวซะก่อน ตอนเช้าๆน่ะเราเห็นหมอกเต็มเลยนะคะทุกคนตอนนี้หมอกเริ่มจางแล้วตื่นเช้ามาสดชื่นมากค่ะที่นี่
นี่ครับ อาหารเราสั่งกับลงไอ้ที่พักนะ
ใช่เกินบรรยายมากมากินข้าวเด้อจ้าพี่น้องเด้อทอดหมู
นี่ครับ เป็นยังไงอู้เสียงกรอบ บอกเลยนะอันนี้โคตรเด็ด ทอดหมูอยู่ถ้ำกองลอเด้อโคตรแซ่บ
แซ่บมากอาหารธรรมดาแต่วิวไม่ธรรมดานะคะ
แต่วิวหลักล้าน
คุณลุงมันกระไถนาอยู่คน อันนี้จะเป็นทุ่งนานะคะเขากำลังไถนา
นี่ครับ ตรงนี้เขาจะปลูกอะไรนะยาสูบ
ใช่
นี่เขากำลังจะไถนาแล้วก็เปลี่ยนเป็นปลูกนาข้าวนะครับ นี่มีเปลให้นอนมีบรรยากาศระเบียงโอ้โห
ตื่นเช้ามามีไก่ขันพร้อมค่ะทุกคนบรรยากาศธรรมชาติสดชื่นมากเวลาตื่นเช้ามา
ตื่นเช้า <laughs> เอาไปยังภาษาบ้านเฮาดอก
บอกลาซาลานอมเวลาตื่นเช้ามา
ใครว่าอากาศบรรยากาศวิวดีนี่อาหารน่ากินกดบวกหนึ่งมาหน่อยครับแล้วก็ราคาไม่แพงกดบวกหนึ่งมาหน่อยผัดกะเพราแบบบานๆเลย
โอ้ เนี่ยกะเพราหมู มาเด้อ กัดเขาแรกคำแรกรู้เรื่องไว้แซ่บ
<laughs> นี่ผมชอบน้ำพริกเขามากเลยเขาเรียกพริกน้ำปลาวะ นี่มีพริกมีบักนาวน้ำปลา ทุกคนผมตกใจมากเลยห้องนี้เท่าไหร่นะ
300
180,000 กีบ 180,000 กีบก็ประมาณ300 บาทไทย
ใช่
ไม่แพงเลยนะ
เทียบกับวิวแล้วก็ราคาดีมาก
ราคา อื้อฮือเสียงกรอบที่นี่เป็นที่พักที่อยู่หมู่บ้านกองลอนะครับแขวงคำม่วนสปป.ลาวอยู่ใกล้ๆกับถ้ำกองลอ
ถ้ำกองลอ
เป็นถ้ำที่ยาวแล้วก็โอ้โฮใหญ่มาก
สวย
นี่ครับ สำหรับสายแบบผจญภัยนะเหมาะเลยข้าวเด้อพี่น้อง
ถ้ามาเที่ยวลาวเนี่ยตุ๋ยแห้ง
กินข้าวแซ่บ
ข้าวเขาก็แซ่บ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นเฟอข้าวเปียกตำบักหุ่ง
อา
ว่าจะเป็นหมูทอดกะเพรากะแซ่บโอ้โห
นี่ๆๆเห็นไหมอื้อฮือแม่ค้ามื้อนี้กินมากินข้าวไก่อยู่สปป.ลาวเด้อ
เออมันนี่มากินข้าวอยู่สปป.ลาวกินข้าวปากก็งามด้วยค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ
อืม
พอใส่ลิปฟินเวอ
ฟินเวอ ร์
ร์เห็นบ่มีทั้งหมด7สีนะจ๊ะให้ดู
อันนี้เป็นลิปแบรนด์ของดาวเอง
ใช่ มีทั้งหมด7สีนะคะ สวยทุกสีเลย มาเที่ยวลาวปากข่อยก็งามเด้อจ้ะ
อา
ไปไซเอาไปนำตลอดค่ะ เป็นแบรนด์ของดาวเองนะคะทุกคน ผู้ใดอยากปากสวยอยากปากงามแท่งละ159 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 แท่งส่งฟรีนะคะ
2 แท่งส่งฟรีใครสั่งในไทยนะ2แท่งส่งฟรี
ใช่ ส่วนคนลาวเมืองอยู่เหรออยากได้ลิปฟินเวอร์นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจไดเดอร์เพราะว่ามีตัวแทนอยู่ลาวเลยเด้อจ้า
อา
เห็นบ่ข่อยมาเที่ยวข่อยก็บ่ลืมลิปฟินเวอร์นะคะ
อา
ปากข่อยก็สวยตลอด มื้อนี้ทาเบอร์5มื้อนี้ทาเบอร์ 5นี่
อา
และมีทั้งหมด7สีนะจ้าเห็นบ่
ย้ำนะครับโปร2แท่งส่งฟรีนี่เฉพาะในไทยนะ
ใช่
อา อื้อฮือ ขาสั่นแสดงว่าแซ่บแรง <chuckles> อื้อฮือวิวดีมากทุกคนเห็นไหมแล้วผมชอบนะภูเขาที่นี่มันจะเป็นภูเขาหินปูนเมื่อเช้าตื่นมาหมอกโคตรสวย
สวยแม่งงามหลาย
อา
มาไอ้ลุงกินผัดกะเพรามื้อนี้จ้า
เข้ามากะเพราหนีแห้งดาวกะเพราก็หอม
เออกะเพราหอม
เดี๋ยว background กับสิงามเลยเด้อลูกพี่เด้อ
<laughs> มาเด้อกินข้าวกับบ่าวลุง
เสื้อผ้า นักเดินทาง
<laughs>
อืมกะเพราหอมอะ
อันนี้เด่นมาก กับข้าวแบบแซ่บแห้งอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแห้ง
อืมไฮไลต์เรา ไฮไลต์เราคือสิ่งนี้
ใส่กับน้ำพริก
หมูทอดหมูทอดบอกเลยกินเมื่อวานติดใจ
เออ
อื้อฮือแซ่บคือเก่า
อย่ากระโดดแห้งแซ่บแห้งแซ่บตะโกนน่ะ
จกรัวๆเลยตอนนี้หิวข้าว
หิวข้าวกับข้าวแซ่บแห้ง
<chuckles> กับข้าวไม่ได้เยอะนะทุกคนนะมีแค่หมูทอดกับผัดกะเพรานะแต่อร่อยมาก
กับข้าวพิเศษกับคนพิเศษ
นี่ อื้อฮือสิอยู่ต่ออีกคืนก็ ญ้อนหมูทอดเลานี่แหละ กับวิวโคตรอิหยังก็ราคาที่พัก ไม่แพงเลยถูกมาก
นั่งงอ
อืม
มึงวิวภูเขาเนาะเพิ่นบอกว่าถ้ามาช่วง หน้าอิหยังนะหน้าหนาวหน้าฝนเออ
เดือน1 เดือน 2 ไม่ว่างเลย
หน้าหนาวนี่เต็มไปเลย
อืม กินข้าวแซ่บเนาะเจริญอาหารมื้อนี้
ตุ๋ยแห้ง
<chuckles>